สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ทางช่องแม่นุชน้องนาถ Channel ก่อนจะไปรับชมวิดีโอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมค่ะสำหรับคลิปนี้จะมีวิดีโอดาราท่านไหนมานำเสนอ เดี๋ยวไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
กับพี่ๆที่ทำงานเบื้องหลังกองถ่ายต่างๆที่เขากำลังเดือดร้อนนะคะก็ตอนนี้ก็มีพี่ๆทยอยส่งมาไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้ขนมขบเคี้ยวอะไรต่างๆอะไรเงี้ยก็จะมาไลฟ์ช่วยพี่ๆเขาขายของเนาะก็ไปเจอกันได้นะคะที่เพจ Facebook ของพี่ชี่น้ำตาล เอฟ ซี นะคะก็ใช้เพจตัวเองไปก่อนแล้วก็สำหรับ ไลน์ แอดในการขายของก็จะเป็น ไลน์ แอดของร้านแจ็คกี้เพราะว่าตอนนี้เราสมัครอะไรใดๆไม่ทันเลยนะคะก็เหมือนมีพี่ๆกองถ่ายอะไรเงี้ยเขาแบบอยากจะขอความช่วยเหลือเข้ามาเราก็โอเคไหนๆก็ไหนๆละเราต่างคนก็ต่างปลอดภัยทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะมาช่วยกันไลฟ์ขายของให้นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะก็ไปดูกันได้ไปเจอกันได้มีตาลกับแจ็คกี้เนาะนั่นแหละค่ะก็ไปเจอกันได้นะคะชอบฉากไหนที่สุดในหนังเรื่องแค้นรักสลับชะตาเหรออืมถ้าจะชอบก็คงจะเป็นชอบฉากกินเพราะว่าเป็นคนชอบกินแต่ตาลจะบอกความลับอะไรอย่างหนึ่งให้ทุกคนฟังได้ไหมว่าซีนกินอาหารทุกซีนนะไม่ว่าจะเป็นสปาเกตตี้อะไรต่างๆคือตาลไม่ชอบเลยหมายถึงว่าอาหารน่ะตาลกินไม่ได้เลยทุกคนเพราะว่าอย่างสปาเกตตี้ The Poison อะไรสักอย่างอะที่พี่อะไรบอกอะมันเป็นสปาเกตตี้ที่มีส่วนผสมของมะเขือเทศเยอะมากซึ่งตาลไม่กินมะเขือเทศเลยทุกคนแต่ว่าตาลจะต้องแบบกินสปาเกตตี้ให้ดูอร่อยที่สุดซึ่งเอ่อเราก็สามารถจะที่จะต้องทำให้ได้นะคะก็ต้องกินแล้วก็อีกซีนหนึ่งเขาก็โอเคน้ำตาลไม่ชอบมะเขือเทศใช่ไหมไม่เป็นไรพริกหยวกจะแม่พริกหยวกมาเป็นชิ้นเลยก็ไม่ชอบอีกแต่ว่าเราก็ต้องกินให้ดูอร่อยที่สุดนั่นเลยค่ะแต่ว่าเป็นซีนใดๆเลยเป็นซีนที่ชอบเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าเออชอบกินนี่แหละอ่ะอ่ะยังไงฟิลเตอร์ยังไงเป็นอะไรเปลี่ยนเลยเนี่ยเราต้องใช้ฟิลเตอร์ก่อนกลับมาใหม่ใช่ต้องจกส้มตำปลาร้าคือถ้าคุณเตะทำหมูกระทะให้กินนี่ก็คือจะ I love มากเพราะว่า I love พี่อะไรก็ชอบกินปลาร้านะอยู่กองอ่ะพี่อะไรก็คือแบบปลาร้าหนึ่งเหมือนกัน ได้เจ้าเดี๋ยวว่างๆจะชวนกระทิงมาไลฟ์สดเนอร์เดี๋ยวต้องรอก่อนนะคะ แค้นรักสลับชะตาจะมีภาคสองไหมต้องรอติดตามดูค่ะว่าจะมีหรือเปล่ารอติดตามนะคะ <laughs> เล่นได้ธรรมชาติมากขอบพระคุณค่ะทุกคนเราจะพูดกันเพลินมากเราจะต้องแต่งหน้ากันไปด้วย นะคะ นี่ โอเค ชอบจริตของน้องตอมากยังไงอะ จริตคืออะไรยังไงแม่ อ่ะเราก็ฝนหน้ากันเข้าไปนะคะ เออพอแต่งหน้าอย่างนี้แล้วคิดถึงเวลารีวิวตี้บล็อกเกอร์เหมือนกันนะเนี่ย สายลับลิปกลอสนะคะทุกคนอดใจรอกันก่อนปีนี้น่าจะไม่ได้ชมน่าจะเป็นปีหน้านะคะ รีวิวพี่บัวเหรอพี่บัวน่ารักมากคนบ้าเลยน่ารักที่สุด ตาเป็นคนชอบผู้หญิงสวยๆอยู่แล้วอ่ะผู้หญิงสวยๆน่ารักแบบหน้าต้องแบ๊วหน้าทนุถนอมอะไรเงี้ยแต่ก็จะชอบแบบชอบมองชอบดูอะไรอย่างงี้อยู่แล้วแล้วพี่บัวเป็นคนที่แบบ น่ารักมากสั่งขนมให้นอตอกินด้วย นอตอก็เลยเลื่อนขั้นเลยพอสั่งขนมให้กิน แล้วก็แบบเป็นคนแบบตัวเล็กๆเสียงเล็กๆอ่ะน่ารัก น่ารัก อยากจะแบบว่า ซี เอฟ พี่บัวให้มาอยู่ที่บ้านด้วยกัน ชอบชอบชอบ แล้วเล่นละครเก่งมากพี่บัวซีนดราม่าอะไรเงี้ยน้ำตาไหลแบบปัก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 แล้วเป็นคนเล่นละครน่ารักมากตัวจริงก็น่ารัก คุณเอมฮัลโหล ไหนบอกว่าจะชวนนอตอไปร้องเพลงด้วยไงฮะยังไง ชวนนอตอไปร้องเพลงเร็วนอตอร้องเพลงเพราะนะ เพราะอะไรถึงอยากร้องนี่นะทีมงานก็กดดันเอากระดิ่งมากดดันหนึ่งว่าแบบเออรีบแต่งหน้าได้แล้ว สูงเท่าไหร่ สูงหนึ่งร้อยเมื่อก่อนสูงร้อยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองแต่ตอนแรกๆที่เราเข้ามาในวงการเรามีความนางแบบเราก็จะต้องบอกว่าโปรไฟล์เราร้อยเจ็ดสิบสี่เราเล่น เราเล่นเราเล่นไม่ได้โกหก ก็ตอนนี้เหลือประมาณร้อยเจ็ดสิบเอ็ดค่ะไม่แน่ใจว่าแบบเอ๊ะหรือว่ากระดูกเราทรุดวะหรือว่ายังไง ทำไมถึงเรียกว่านอตอ นั่นน่ะสิก็งงเหมือนกันแต่ว่าพี่ๆแฟนคลับก็เรียกว่านอตอแล้วก็เอ่อเพื่อนๆนิชงนิชาแยมเยิ้มอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็จะเรียกแบบนอตอหมดทั้งๆที่ก็สองพยางค์ก็เป็นน้ำตาลเหมือนเดิม แต่ก็เรียกนอตอ เราก็ได้หมด คุณเอมตอบเราหรือยังอะทุกคนหรือว่ายังไม่ได้ตอบ หรือว่าตอบแล้วหรือยังไม่ได้ตอบ คิดถึงครูเอมไหมคะคุยกันทุกวันเลยคุยกันทุกคืนเลย โอ้โหร้องเพลงคำว่ารักให้ฟังหน่อย ทุกคน ท่อนฮุกก็คือเสียงสูงอยู่เด้อ เพลงละครเราเพราะมากใช่เพลงละครเราหรือเปล่า คำว่ารักนี่ใช่เพลงละครเราใช่ไหม ใช่สิต้องใช่สิ คำว่ารัก
ใช่ป้าใช่หรือเปล่า
ใช่ต้องใช่สิเพลงประกอบละครเรา
อันนี้ฉันแกะเลยนะ ตอนนี้ฉันแกะเลยนะ
แกะเลยแม่แกะเลยเดี๋ยวหนูขึ้นไปเอาแก้วให้ นั่นแหละค่ะทุกคนเอาโอเคแต่งหน้าใช่ไหมแต่งอยู่แต่งอยู่เดี๋ยวขึ้นไปเอาแก้วให้
แต่งตามยถากรรมตามเครื่องสำอางที่
แต่งตามยถากรรมตามเครื่องสำอางที่มีอยู่ในกระเป๋าถุงอย่างนี้ ชีวิต เหนื่อยมากแล้วทุกคนรู้ไหมว่าคือเครื่องสำอางอ่ะสำหรับผู้หญิงมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆแล้วไม่ใช่ว่าเราแบบไปซื้อไปที่ช็อปแล้วซื้อรอบเดียวคือมันผ่านการแบบสะสมจากความชอบจากแบบว่าเออเวลาเราไปแต่งหน้ากับ ช่างแต่งหน้าแล้วเขาแต่งตัวนี้สวยจังเลยแล้วก็ไป ซี เอฟ มาอะไรอย่างเงี้ยคือทุกอย่างมันมีความเป็นแบบ limited มีความแบบว่าความรักความผูกพันอยู่ในนั้นแต่ตอนนี้มันหาย รีวิวพี่อเล็กเหรอคะพี่อเล็กน่ารักจิตใจดีค่ะ เป็นผู้ชายที่แบบอบอุ่น แต่ขี้แกล้งและถ้าพี่อเล็กซื้อเครื่องสำอางให้ตาลตาลก็จะเลื่อนขั้นให้เป็นแบบ พี่ชายอันดับหนึ่งที่แบบ ที่ดีที่สุด เออแต่พี่อเล็กอะทำอาหารอร่อยมาก อร่อยมากเลยทุกคนดูหน้าอร่อยทุกอย่างแต่ว่าตาไม่เคยกินนะแต่ว่าดูแบบหน้าอร่อยดูจากรายการอาหารของอาเล็กนะคะฝากด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ทุกคนไปเรียกร้องเยอะๆนะคะให้ตาลได้ไปออกรายการอาหารของอาเล็ก อยากไปออกมาก อืมแต่ว่าพี่เขาเคยเช็คคิวมาแล้วนะแต่ว่า ด้วยสถานการณ์ต่างๆไม่ได้ไป แล้วก็เป็นคนเล่นดนตรีดี เป็นคนตีกลองเพราะ ทุกอย่าง เล่นดนตรี ทำอาหารสูงยาวเข่าดีหล่อตี ทุกอย่าง ไป ซี เอฟ พี่อเล็กได้เลยนะคะ รีวิวกระทิงเหรอกระทิงก็เป็นแบบว่าน้องชายที่น่ารักมากคือจะชอบอู้กำเหนือกันตลอดแต่ว่าก็จะโดนพี่อ้อมแบบดุตลอดว่าแบบอย่าไปชวนน้องคุยคำเหนือเพราะน้องก็จะขึ้นคู่ดังอย่า ก็คือเป็นเป็นเด็กที่น่ารักและมีความตั้งใจมากๆเลยค่ะรู้สึกว่าแบบว่าเฮ้ยดีจังเลยแล้วก็แบบดีใจที่น้องใหม่ทุกคน ส่งพัสดุมาส่ง ขออภัยทุกคนด้วยนะคะ นั่นแหละค่ะ อ่ะเมื่อกี้ใครนะคะอ๋อเมื่อกี้กระทิงนั่นแหละน้องก็แบบเป็นเด็กที่น่ารักแล้วมีความตั้งใจมากแล้วเป็นคนที่แบบเปิดเปิดใจเปิดรับทุกอย่าง รีวิวพี่บอย โอเคเดี๋ยวนะ อ๋อรีวิวพี่บอยพี่บอยปกรณ์ใช่ไหมคะ พี่บอยเป็น เป็นไอดอลสำหรับตาลนะคือพี่บอยเนี่ยตาลแบบชอบพี่บอยมาตั้งแต่แบบตั้งแต่เราเรียนหนังสือแล้วอะไรเงี้ยตอนที่พี่บอยแบบเล่นรอยมารนี่ก็ชอบมากแล้วก็พอมาเจอก็เหมือนแบบชีวิต complete นะคะติ่งในวันนั้นได้มาเล่นละครกับพี่บอยในวันนี้ก็ดีใจค่ะ